ยินดีต้อนรับสู่หลอนเล่าเรื่อง สถานที่แห่งนี้จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของความลึกลับเรื่องเล่าสยองขวัญ และตำนานที่ยังไม่มีใครกล้าพิสูจน์ จงเตรียมใจให้พร้อมเพราะทุกเรื่องราวที่คุณกำลังจะได้ฟังอาจทำให้คุณขนลุก และไม่กล้าปิดไฟนอนในคืนนี้ ถ้าพร้อมแล้วมาติดตามความสยองไปพร้อมกันเลยครับ
หลายปีก่อนที่มหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง ช่วงนั้นเป็นช่วงซัมเมอร์นักศึกษาส่วนใหญ่ ไม่ได้เข้ามาเรียนมีเพียงไม่กี่คนที่ยังคงมาทำงานวิจัยหรือเข้าเรียนบางวิชา พลอยเป็นหนึ่งในนั้นเธอเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สามที่ต้องเข้ามาเรียนวิชาพิเศษ ในช่วงเย็นวันนั้นเป็นวันธรรมดาที่ดูเงียบเหงา หลังจากเรียนเสร็จเวลาประมาณห้าโมงกว่าพลอยเดินไปกดลิฟต์เพื่อลงจากอาคารเรียนที่ชั้นสามของตึกคณะเศรษฐศาสตร์ ขณะเดียวกันยามรักษาความปลอดภัยที่เข้าใจว่าทุกคนกลับหมดแล้ว ได้ตัดสวิตช์ไฟของอาคารรวมถึงระบบลิฟต์โดยไม่รู้เลยว่ามีคนอยู่ข้างใน พลอยติดอยู่ในลิฟต์ เธอกรีดร้องเคาะประตูสุดแรงพยายามกดปุ่มฉุกเฉิน แต่ไม่มีใครได้ยินลิฟต์กลายเป็นกล่องปิดตายที่ขังเธอเอาไว้ วันแล้ววันเล่าพลอยพยายามทุกวิธีทางเพื่อหนีออกมารอยข่วนรอยฝ่ามือและร่องรอยตะเกียกตะกายเต็มไปทั่วผนังลิฟต์จนในที่สุดทุกอย่างก็เงียบลง เวลากว่าสามเดือนผ่านไปมหาวิทยาลัยปิดเทอมอาคารเงียบเหงาจนกระทั่งวันเปิดเรียนใหม่ กลิ่นเหม็นเน่าประหลาดโชยออกมาจากลิฟต์หมายเลขสามเมื่อเจ้าหน้าที่มาเปิดสำรวจภาพที่เห็น ทำให้ทุกคนต้องขนลุก ร่างของพลอยแห้งติดกับผนังลิฟต์มือของเธอยังคงจับประตูไว้แน่นรอยข่วนรอยเล็บเต็มไปทั่วประตูราวกับพยายามเปิดมันออกมาตลอดเวลา แต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านั้น ตั้งแต่วันนั้นมานักศึกษาและแม่บ้านต่างพบเห็นเงาเลือนรางภายในลิฟต์บางคนเล่าว่าได้ยินเสียงเคาะประตูดังมาจากข้างในตอนที่ไม่มีใครอยู่ ช่วยด้วย บางคนเห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่ในลิฟต์แต่เมื่อหันไปดูอีกทีมันกลับว่างเปล่า อาจารย์และเจ้าหน้าที่หวาดกลัวจนต้องสั่งปิดลิฟต์หมายเลขสามตลอดกาลประตูลิฟต์ถูกปิดตายไม่มีใครกล้าใช้อีกเลย แต่ถึงแม้มันจะปิดตายแล้วบางคืนถ้าคุณเดินผ่านหน้าลิฟต์นั้น อาจได้ยินเสียงบางอย่างดังว่าวออกมา เสียงของใครบางคนที่ยังติดอยู่ข้างใน หลังจากพบศพของพลอยในลิฟต์หมายเลขสามความสยองขวัญก็เริ่มต้นขึ้น นักศึกษาหลายคนที่ต้องเข้าเรียนช่วงบ่ายหรือช่วงเย็นมักจะเห็นเงาดำยืนอยู่หน้าลิฟต์บางคนได้ยินเสียงคร่ำครวญเบาๆคล้ายเสียงกระซิบว่า ช่วยฉันด้วย มีอยู่ครั้งหนึ่งนักศึกษากลุ่มหนึ่งเดินผ่านลิฟต์ตอนหกโมงเย็น พวกเขาสังเกตเห็นว่าประตูลิฟต์เปิดออกเองทั้งที่ไม่มีใครกดพอพวกเขาหันไปมองก็ต้องผงะเมื่อเห็นเงาผู้หญิงในชุดนักศึกษายืนหันหลังอยู่ข้างใน แต่พอพวกเขากระพริบตาเงานั้นก็หายไป เรื่องราวเหล่านี้แพร่กระจายไปทั่วมหาวิทยาลัยจนนักศึกษาเริ่มหวาดกลัวไม่มีใครกล้าเรียนคลาสช่วงบ่ายหรือเย็นอีกเลย อาจารย์และเจ้าหน้าที่ทนไม่ไหวจึงตัดสินใจสะกดวิญญาณ พวกเขานำไม้หน้าสามมาทำเครื่องหมายกากบาทปิดหน้าลิฟต์ วางพระพุทธรูปองค์ใหญ่ไว้ตรงหน้า เชิญพระเกจิอาจารย์มาทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณออกไป หลังจากพิธีเสร็จลิฟต์หมายเลขสามถูกปิดตายไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อีก แต่ถึงอย่างนั้น บางคืนหากคุณเดินผ่านตึกนั้นตอนดึกๆคุณอาจได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากในลิฟต์ เสียงเคาะประตู เสียงกรีดร้องเบาๆและบางคนบอกว่าถ้าคุณยืนหน้าลิฟต์ตอนตีสามคุณอาจเห็นใครบางคนยืนอยู่ข้างในมองกลับมาที่คุณด้วยรอยยิ้มเย็นเยือก หลังจากที่ทางมหาวิทยาลัยได้ทำพิธีปิดลิฟต์หมายเลขสาม และสะกดวิญญาณของพลอยด้วยไม้กากบาท และพระพุทธรูปองค์ใหญ่ทุกอย่างดูเหมือนจะสงบลง แต่ไม่นานข่าวลือที่น่ากลัวกว่าก็เริ่มแพร่สะพัด เฮียชิดเป็นยามที่ปฏิบัติหน้าที่ในคืนเกิดเหตุวันที่เขาตัดสวิตช์ไฟ โดยไม่รู้เลยว่ามีนักศึกษาติดอยู่ในลิฟต์นั้นหลังจากพบศพพลอยเขาก็ซึมเศร้ารู้สึกผิดและมักจะบ่นกับเพื่อนร่วมงานว่า บางคืนเหมือนมีคนมาเรียกที่ป้อมยาม เขาเล่าว่าบางครั้งได้ยินเสียงฝีเท้าเดินวงเวียนอยู่รอบป้อมแต่พอออกไปดูก็ไม่พบใครหรือบางครั้งจู่ๆไฟในป้อมก็ดับวูบไปโดยไม่มีสาเหตุ แต่สิ่งที่ทำให้เขาขนลุกที่สุดคือคืนหนึ่งที่เขาหลับอยู่ในป้อมยาม ในความฝันเขาเห็นผู้หญิงใส่ชุดนักศึกษายืนอยู่หน้าเขาผมยาวปกหน้าเสียงเธอแผ่วเบาแต่เยือกเย็น พี่จำฉันได้ไหม เฮียชิดสะดุ้งตื่นด้วยเหงื่อท่วมตัวนั่นเป็นคืนสุดท้ายที่เขาอยู่เวร วันรุ่งขึ้นเขาเสียชีวิตในป้อมยามอย่างปริศนา ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายแต่ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวสุดขีดราวกับว่าเห็นบางสิ่งที่น่ากลัวเกินกว่าจะรับไหว หลังจากเหตุการณ์นั้นไม่มีใครกล้าเวรดึกเพียงลำพังอีกเลยและคำสาปของลิฟต์หมายเลขสามก็ยังคงอยู่ แม้ลิฟต์หมายเลขสามจะถูกปิดตายแต่บางคืนนักศึกษาที่เดินผ่านไปยังได้ยินเสียงเคาะเบาๆจากข้างใน และหากคุณเดินผ่านป้อมยามเก่าในช่วงเที่ยงคืนบางคนบอกว่าจะเห็นเงาของชายแก่คนหนึ่งยืนอยู่มองไปที่ตึกเรียน เหมือนกับว่ายังมีบางสิ่งที่เขายังไม่ได้ทำให้เสร็จ หลังจากการตายอย่างปริศนาของเฮียชิดยามที่เคยตัดไฟในคืนนั้นเรื่องราวของลิฟต์หมายเลขสามยิ่งทวีความน่ากลัวขึ้นไปอีก ไม่มีใครกล้าเดินผ่านตึกนั้นตอนกลางคืน ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะมองไปที่ลิฟต์ต้องคำสาป แต่ถึงจะหลีกเลี่ยงกันแค่ไหนก็ยังมีบางคนที่เผลอพบกับสิ่งที่ไม่ควรพบ เสียงจากลิฟต์ปิดตาย คืนหนึ่งกลุ่มนักศึกษาชายสามคน ซึ่งไม่เชื่อเรื่องผีได้ท้าทายกันว่า ใครกล้าไปยืนหน้าลิฟต์ตอนเที่ยงคืน พวกเขาเดินไปที่หน้าลิฟต์หมายเลขสามแสงไฟ ในทางเดินกระพริบแผ่วเบาลิฟต์ยังคงถูกปิดตายด้วยไม้กากบาท และพระพุทธรูปก็ยังตั้งอยู่ตรงนั้น แต่แล้ว ติง เสียงลิฟต์ดังขึ้นเหมือนมีใครกดเรียกจากข้างใน พวกเขาหันมองหน้ากันไม่มีใครกดปุ่มลิฟต์แต่ประตูลิฟต์ที่ถูกปิดตายมานานค่อยๆเปิดออกเอง ด้านในนั้นว่างเปล่าไม่มีใครอยู่แต่ รอยเล็บข่วนที่เคยซีดจางกลับดูเหมือนเพิ่งถูกขูดขึ้นมาใหม่ หนึ่งในพวกเขาตัดสินใจถ่ายรูปเก็บไว้เมื่อกดดูภาพ ในโทรศัพท์หัวใจแทบหยุดเต้น ในภาพนั้นมีเงาของหญิงสาวยืนอยู่ในลิฟต์ เธอเอียงคอเล็กน้อยและมองตรงมาที่กล้อง ทั้งสามคนวิ่งหนีแทบขาดใจตั้งแต่นั้น มาไม่มีใครกล้าเดินไปใกล้ลิฟต์อีกเลย ปิดตายหรือยัง หลังจากเรื่องนี้ทางมหาวิทยาลัยตัดสินใจทำพิธีสะกดวิญญาณอีกครั้งเชิญพระอาจารย์ชื่อดังมาทำพิธีใหญ่ ใช้น้ำมนต์พรมไปทั่วตึก พร้อมกับปิดผนึกลิฟต์ถาวร แต่แม้จะทำพิธีไปแล้ว บางคืนนักศึกษาที่เดินผ่านตึกนั้นยังคงได้ยินเสียงแปลกๆ เสียงกระซิบเบาๆ เสียงเคาะประตูจากข้างใน
และนี่คือเรื่องราวสยองขวัญจากหลอนเล่าเรื่องหวังว่าทุกคนจะหลับฝันดีถ้ากล้าปิดไฟนะครับ ถ้าชอบเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกความสยองขวัญที่เราจะนำมาเล่าให้คุณฟัง แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องต่อไปขอให้คืนนี้ปลอดภัยจากความมืดมิดนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ